บอกได้เลยว่าไม่สอนวาดเลยแม้แต่นิดเดียวนะไม่สอนวาดรูปเลย บอกไว้เลยนะเล่มนี้ได้เรื่อง blending เยอะมาก เกี่ยวกับ blend นะครับเนี่ยอันนี้เนี่ยมีประโยชน์มาก อันเนี้ยมีประโยชน์
ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ครูออมด้วยนะครับ ตอนนี้ครูออมมีปุ่ม Super Thanks ด้วยนะครับ สามารถใช้ Super Thanks เนี่ยคนละนิดคนละหน่อยก็ได้ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูออมนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอให้ชมคลิปอย่างสนุกสนานนะครับ เราได้สาระนะครับผม
หนังสือ Info Paint นะ หนังสือ Kai Drawing นะครับ Drawing Comic Pie Coloring หนังสือเล่มนี้นะ บอกไว้เลยนะ เท่าที่อ่านนะ มีอ่านไปแล้วนิดหน่อย บอกได้เลยว่าไม่สอนวาดเลยแม้แต่นิดเดียวนะ ไม่สอนวาดรูปเลย จะเป็นเน้นลงสีล้วนๆนะครับ ตามชื่อเลย Coloring อีกอย่างหนึ่งนะ มันจะสอน Photoshop เป็นหลักนะ อาจารย์Rinotuna เขาใช้ Photoshop เนาะ ถามว่าแล้วถ้าเกิดคนใช้ Clipstudio อ่ะกับ Procreate อะไรเงี้ยหรือ ibis Paint อ่ะเรียนได้ไหม บอกไว้ว่าเรียนได้ครับ เรียนได้เพราะว่าหลักการ blending mode หลาย ๆ ตัวครับ แล้วก็หลักการแสงเงาหลาย ๆ อย่างนะ หรือแม้แต่แนวคิดหลาย ๆ อย่างของอาจารย์นะครับ สามารถเอามาใช้ได้นะครับ ก็บอกได้เลยว่าต่อต่อให้แบบคุณใช้อะไร Procreate หรืออะไรลงลงสีนะ ก็ไม่มีปัญหานะครับ หนังสือเรียนรู้การลงสีแสงเงานะ เปลี่ยนงานทรงสีให้มีมิติโดดเด่นนะครับ หนังสือน้ำหนักโอ้น้ำหนักเกือบโลเลยนะ น้ำหนักหนักอยู่นะ สองร้อย กว่าหน้า มันหนังสือที่บอกได้เลยว่าค่อนข้างจะแบบนะหนักแล้วก็เยอะด้วยหลายหน้าด้วยนะครับ คือสีแล้วสีล้วนๆอ่ะสีทั้งหน้านะครับนักเขียนก็ปาร์คลีโน จริงๆอ่านตรงนี้ให้ฟังก็ได้แต่ว่าไปดูในเล่มดีกว่า นะโอเค อ่ะมาเริ่มกันดีกว่านะจ๊ะเล่มโคตรหนักนะหนักมากเจ็ดร้อยกรัม สังเกตไหมสังเกตความมันวาวนี่ไหมพรีเมียมครับหนังสืออาจารย์นี่ถือว่าจัดจัดเป็นหนึ่งในพรีเมียม premium book อย่างหนึ่งเลยนะสี่ร้อยสามสิบเอ็ด บาทนะครับอ่ะมาเปิดกันดีกว่านะ เนี่ยเขาจะมีแบบเนี้ยใครใช้ Photoshop นะ โอ้โห เยี่ยมเลยโอ้แต่ใครใช้โปรแกรมอื่นนะ ไม่ข้ามไปเลย ข้ามได้เลยไอ้เขาทำเขาว่าทำ Photoshop เนี่ยนะข้ามไปเลย แต่แต่ว่าสิ่งที่มีประโยชน์แบบ Photoshop นะครับแล้วก็กับโปรแกรมอื่นคือเรื่องนี้ครับ เรื่อง blending บอกไว้เลยนะเล่มนี้ได้เรื่อง blending เยอะมาก เกี่ยวกับ blend นะครับ มันจะมี blend ที่ใช้หนักๆนะ มี multiply นะครับ multiply อันเนี้ยไอ้ที่เขาชี้มาเนี่ยนะ เป็นอันที่มีแทบทุกแอปครับ แล้วก็จะมาอธิบายว่าเนี่ย multiply เนี่ยถ้าใช้สีเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้เนี่ยมีประโยชน์มาก อันเนี้ยมีประโยชน์ บางคนใช้ไม่เป็นครับ คืออันเนี้ยสามารถใช้อ้างอิงได้เลยนะ นี่คือ multiply ใช้สีเนี่ยมันจะหน้ามืดลงใช่ไหมเนี่ยถ้าใช้สกรีนหน้าสว่าง แล้วก็ใช้ overlay นะ มันจะเป็นการย้อมสีเนี่ยเขาบอกไปอยู่ระหว่างมันเนี่ย อันเนี้ยอธิบายดี อยู่ระหว่าง multiply กับสกรีนนะมักใช้ตอนต้องการสีมีความอิ่มตัวนะ เอออย่างเงี้ยมีประโยชน์นะครับ คือคือบางคนอ่ะใช้ไม่เป็นไว้ผมก็ใช้ไม่เป็น ผมใช้เป็นได้บางตัวเองนะ อย่างไอ้ linear burn เนี่ยผมก็ไม่รู้นะใช้ยังไงนะเขาบอกว่าเป็นโหมดที่ทำให้สีเข้มขึ้น มากๆนะเมื่อใช้ใช้เมื่อต้องการให้สีมันเข้มนะ เช่นโครงสร้างนะรอยสัก พูดง่ายคือเวลามีรอยสักเอาไปแปะ Color Dodge นะครับ Color Dodge เป็นโหมดที่ทำให้สีสว่างขึ้น Soft Light ก็เป็น Overlay นะพวกนี้ก็จะบอกอธิบายไว้นะ ไปอ่านเองแล้วกัน มันมันเป็น detail อะพื้นฐานการลงสีโดยใน Photoshop ซึ่งจริงๆอ่านได้นะ ไม่ต้องแบบซีเรียสนะว่าคุณใช้ Clipstudio อะเนี่ยการลงสีแบบสีน้ำนะ opacity ร้อยเปอร์เซ็นต์นะกับความโปร่ง มันเป็นเรื่อง brush ครับ เรื่องการใช้ brush มันจะมีเรื่องของการใช้พวกคีย์ลัดต่างๆนะก็จะมีเรื่องของเนี่ยการลงสีเห็นไหมสีพื้นต่างๆนะครับ แสงเนี่ยพูดถึงแสงเข้ามานะครับ โอเค เดี๋ยวเราข้ามข้ามหน่อยนะเออการทำเนี่ยสร้างบัตรสามารถณตอนนี้ก็ยังสามารถสร้างบัตรได้อยู่นะ Photoshop แบบแบบนี้เลยเทคนิคเดียวกันเลยเนี่ย overlay เนี่ยเวลาทำงาน grayscale เนี่ยครับเนี่ย grayscale มาคือเป็นงานขาวดำเนี่ยเราใช้ overlay เนี่ยมันจะได้สีแบบนี้เห็นปะพวกงานงานงาน grayscale จะใช้ overlay เยอะนะแสดงว่าอาจารย์เขาชอบใช้ overlay เป็นหลัก เข้าใจทฤษฎีอ๋อมาตั้งแต่หน้านี้เป็นต้นไปนะก็สามารถที่จะใช้ได้ทุกทฤษฎีนะครับ casual แสงและสี ถ้าตัดคำว่าสไตล์ภาพออกไปนะ อะไรคือภาพที่วาดออกมาได้ดี เมื่อแสงและของและสีของภาพถูกวาดและถูกถ่ายทอดออกมาตามทฤษฎีสีควบคู่ไปกับการแสดงเจตนารมณ์ของศิลปิน ภาพนั้นจะถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้มากนะจนทำให้ภาพนั้นดูดี พูดง่ายคือเขาต้องรู้การใช้สีแล้วก็เขาต้องมี why ของเขานะ why คือเจตนาวาดทำไม มันจะได้แสดงอารมณ์นะ feeling นะของภาพเนี่ยดูกระบวนการสีนะ พื้นผิวมีเรื่องนะซ้อนนะเนี่ยมีการเคลือบสีนะเนี่ยพอจะเดาแหล่งกำเนิดในของแสงได้ไหมเนี่ยเห็นไหมมันจะมีแบบภาพเด็กเนี่ยแล้วก็เอาภาพเด็กที่มันอยู่ในที่มืดๆนะแล้วก็เนี่ยพอมันอยู่ที่มืดๆใช่ไหมมันมันก็จะเวลามันมีแสงเนี่ยก็จะรู้เลยว่าแสงมันกำเนิดตรงไหนเนี่ยกระทบตรงไหนเนี่ยเขาจะมันจะเขาจะบอกเลยว่าโอ้พอมันมืดลงเนี่ยเขาเรียก environment อ่ะมันจะต่ำลงนะ มันจะเห็นเนี่ยวัตถุมันเห็นปล่อยว่าปล่อยแสงออกมาเนี่ยจะเห็นชัดเจนนะครับเนี่ยอย่างเช่นในภาพฮาโลวีนเนี่ยเราจะรู้เลยว่าไอเนี่ยแสงมันตรงไหนนะครับพูดง่ายคือไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของแสงนะครับทฤษฎีแสงเนี่ยแล้วแล้วอาจารย์ก็จะพยายามเขียนเนี่ยทอยทอยโปหน้านะแล้วก็ให้รู้ว่าเออแสงเวลามันโดนกระทบหน้าเนี่ยมันมันจะเป็นยังไงนะครับเขาก็จะแบบเบนให้ดูเดี๋ยวเราวาดเนี่ยเออกำหนดเนี่ยพวกนี้อ่ะพวกนี้ไปดูเองแล้วกันนะไอ้พวกนี้ต่อให้ผมเปิดเงี้ยสุดท้ายคุณก็ต้องไปทำความเข้าใจพอสมควรอ่ะเป็นชั่วโมงอยู่นะมานั่งดูเนี่ยข้อเสียของเล่มนี้อย่างหนึ่งคือ มันดูไว้เข้าใจเฉยครับแต่พอมาทำจริงเนี่ยมันจะต้องอีกอีกอีกระดับหนึ่งอ่ะนะมันมันไม่มี how to ให้วาดตามพูดง่ายๆไม่มีแบบเป็น study ให้วาดตามอ่ะนะมันเป็นการทำอย่างที่บอกเป็นความความเข้าใจนะโอ้เขาพูดถึงละเอียดมากนะเนี่ย smooth มากเนี่ยอ๋อแสงเขาจะพูดถึงแบบเขาเรียกว่าบรรยากาศของแสงแล้วกันนะครับเนี่ยเอ้ยผมชอบอันนี้มากเลยอะความแตกต่างระหว่างแสงแดดแสงแดดมันจะออกไปทางส้มๆหลอดไฟมันจะไม่มีผมจะเรียกมันว่า light white balance แล้วกันนะ white balance โอ้นานๆจะมีคนพูดเรื่องนี้ทีนะเนี่ยอันนี้พูดง่ายคือเรื่องนี้เป็นเรื่องของ white balance นะครับนี่มันจะมีแบบสะท้อนจุดต่างๆนะขาวดำ Highlight อันนี้เขาแยกมาให้หมดเลยนะว่าจุดไหนเป็น Highlight จุดไหนเป็น rim light rim light มัน rim light เนี่ยมันแปลมันแปลว่าแสงที่อยู่ขอบๆอย่างนี้นะครับ rim นี่วัตถุนะครับพื้นฐานนะแสงแดดเขาจะมีไอ้นี่ให้เลยนะกี่เปอร์เซ็นต์ให้เลย นะใช้ overlay ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่สามารถอิ่มตัวนะหลอดไฟใช้ color สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่อันนี้ใช้ multiply นะครับ คือตอนแรกวาดสี base มาก่อนเนี่ยเขาเรียกสี base สีวัตถุที่มันยังไม่ใส่ไม่ใส่แสงเงานะครับแล้วเราก็มาวาดแล้วเราก็เนี่ยคือไอ้พวกเนี้ยมันจะเชื่อมโยงกับมันจะเชื่อมโยงกับ blending mode ในโปรแกรมนั้นๆนะครับเนี่ยคุณสามารถซื้อหนังสือเนี่ยแล้วลองมามา test blending mode ได้ซึ่งอย่างบอกกล้าบอกอย่างหนึ่งว่าโปรแกรมไหนก็ค่าแล้วกันครับเพราะว่ามันมันใช้ blending mode บางตัวมันเหมือนส่วนใหญ่จะเหมือนกันมีแค่ไอ้ luminosity เนี่ยแหละกับบางตัวที่มันไม่เหมือนกันเว้ย ที่มันแบบพอ Clip Studio แบบนึงไอ้นี่แบบนึงนะไอ้ Bit Paint อย่างนึงอะไรเงี้ยอ่า Procreate แบบนึงนะมีมีแต่ส่วนใหญ่ถ้า multiply overlay เงี้ยเหมือนกันนะครับ นะเรื่องของสีโอ้สีอันนี้ทฤษฎีสีตรงข้ามอ่ามาใช้กันนะผมขอข้ามนะบางอย่างเขาข้ามนะแต่แต่ควรจะไปอ่านนะครับเนี่ยมันเอามาใช้ออกแบบตัวละครที่เป็น character ต่างๆได้นะ ความอิ่มตัวต่ำนะความอิ่มตัวสูงนะอิ่มตัวสูงก็สดใสอิ่มตัวต่ำก็ดูมืดมนหมองมัวนะครับโหเขาพูดถึงเมลานินเลยอะบ้าไปแล้วนะหนังกำพร้าเมลานินโหเลือดลึกนะอาจารย์เขาค่อนข้างวิทยาศาสตร์นะวิทยาศาสตร์มากผมไปอ่านเถอะไอ้พวกนี้มันมีภาพไม่เยอะนะแต่ว่ามันให้อ่านมันให้ความเข้าใจเยอะนะครับ จะบอกได้เลยว่าหนังเล่มนี้อิ่มจริงๆนะผมพอแล้วแค่นี้นะคือผมบอกได้เลยนะหนังสือเล่มนี้ลงสีแน่นมากมันก็เบสิกแหละแต่ว่ามันมันมันโหดอ่ะคือมันมันได้เต็มๆนะได้เต็มๆจริงคิดดูดิมีแสงนะสีเส้นผมรอยยับนะการเกิดเมลาเมลามีนในผิวเซลล์ประสาทตาในการเห็นสีนะเล่มนี้จะเป็นเล่มที่เหมาะกับการที่คุณจะทำเข้าใจเรื่อง blending mode อันดับหนึ่งเลยอันนี้ผมสรุปเนี่ย blending mode ต่างๆสองก็คือทฤษฎีสีพื้นฐานนะรอยยับอะไรพวกนี้มันจะให้คุณหมดเลยแต่เล่มนี้จะไม่สอนวาดนะแล้วแล้วในเรื่องของแนวคิดมีอยู่ประมาณนิดประมาณนึงประมาณนึงโอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะสำหรับ Kai Coloring นะของอาจารย์ Rinotuna นะขอบคุณทุกคนที่มาดูมากเลยนะครับ